สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิสุดาพร เบ้าไธสง วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อการฝึกงานปฏิบัติการด้านไวรัสวิทยา ภาคจุลชีววิทยาและอิมมูโนโลยี คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะ การฝึกงานที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ จะได้ทำ Nested อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ Real Time พี ซี อาร์ ELISA และ Cell Culture ค่ะ โดย Nested พี ซี อาร์ เอ่อ Nested อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ จะเป็นการหาเชื้อไวรัสจากอุจจาระลิงค่ะ อย่างและ Real Time พี ซี อาร์ นะคะ จะเป็นการตรวจตัวอย่างผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเขตร้อนค่ะ โดยจะตรวจหาซิกาไวรัสและชิคุนกุนยาไวรัสค่ะ โดยใช้เทคนิค Real Time พี ซี อาร์ และ ELISA ค่ะ จะตรวจหาแอนติบอดีต่อไวรัสไข้ออกผื่นค่ะ โดยจะรับตัวอย่างมาจากโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายเป็น Cell Culture นะคะ Cell Culture คือการเพาะเลี้ยงเซลล์ค่ะ จะมี ห้า ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการเตรียมเซลล์ ขั้นตอนที่ สอง คือการสับ cell culture ขั้นตอนที่ สาม คือการนับจำนวนเซลล์ ขั้นตอนที่ สี่ คือการเพิ่มจำนวนไวรัส ขั้นตอนที่ ห้า คือการเก็บไวรัสค่ะ ค่ะ โดย cell culture ที่ใช้ทำนะคะ เซลล์เซลล์หลักๆ จะมีอยู่ สอง เซลล์ค่ะ ก็คือมี Vero cell ค่ะ กับ ซี ซิก สามสิบหก เซลล์ค่ะ Vero cell จะเป็น adherent epithelial cell ค่ะ เป็นเซลล์ที่มีต้นกำเนิดจากไตลิงค่ะ โดยลิงนี้มีชื่อว่า African Green Monkey ค่ะ ซึ่งจะใช้แยกไวรัส อย่างเช่นโปลิโอไวรัสเป็นต้นค่ะ และ ซี ซิก สามสิบหก เซลล์นะคะ จะเป็น adherent epithelial cell เหมือนกันค่ะ แต่จะต่างกันตรงที่ ซี ซิก สามสิบหก เซลล์จะมีต้นกำเนิดมาจากลาวาของยุงค่ะ ซึ่งจะใช้แยกไวรัสพวกที่เป็นอาร์โบไวรัสค่ะ ซึ่งจะก่อโรคมีแมลงเป็นพาหะค่ะ อย่างเช่นเดงกีไวรัส แล้วก็ชิคุนกุนยาไวรัสค่ะ ค่ะ จากผลการศึกษาการเพาะเลี้ยงเซลล์นะคะ จะเห็นได้ว่า Vero cell ค่ะ จะมีลักษณะคล้ายทรงกระสวย ซึ่งภาพนี้จะเป็นภาพส่องภายใต้กล้อง Inverse Microscope นะคะ ค่ะ และอันนี้เป็นภาพภายใต้กล้องของ ซี ซิก สามสิบหก เซลล์นะคะ จะเห็นได้ว่าเซลล์มีลักษณะกลมผนังหนาเรียงตัวซ้อนทับกันค่ะ ต่อมาเป็นผลการศึกษาของการเพิ่มจำนวนไวรัสใน Vero cell ค่ะ ซึ่งจะ infect Herpes simplex ไวรัสชนิดที่ สอง เข้าไปใน Vero cell นะคะ โดยจากภาพนะคะจะทำให้เห็นว่าเกิดลักษณะ Cytopathic Effect หรือว่า ซี พี อี ค่ะ เป็นแบบ Focal Degeneration ค่ะ ดังนั้นจึงสามารถสรุปผลและอภิปรายผลได้ว่า Vero cell มีลักษณะคล้ายทรงกระสวย ซี ซิก สามสิบหก เซลล์มีลักษณะเซลล์กลมผนังหนาเรียงตัวซ้อนทับกัน และการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัส โดยใช้ Herpes simplex ไวรัสชนิดที่ สอง ใน Vero cell จะพบว่าทำให้เกิด ซี พี อี แบบ Focal Degeneration คือเป็นการทำลายเฉพาะที่ในชั้น monolayer ของเซลล์ host และส่งผลให้เซลล์ host ขยายเป็นลักษณะกลมๆรีๆรูปร่างไม่แน่นอนค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ